Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับพวกเราทั้ง 3 คนอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ในรายการ Super Model Network ที่จะมาแนะนำช่อง 3 ช่องให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับผม
ค่ะ
ช่องแรกนะคะเป็นช่องของแตงโมค่ะ ชื่อว่าช่องที่หนึ่งกระโดดเสนอหน้าค่ะ
ค่ะ ช่องที่3นะคะ เป็นของเนยค่ะ กระโดดจอแจ๊ะค่ะ
ส่วนของผมครับเป็นช่องที่ 10 นะครับ เป็นกระโดดสู่ดวงดาวครับผม ที่จะพาท่านผู้ชมไปรับชมในเรื่องของดาราศิลปินที่ประสบความสำเร็จครับผม
อืม
ซึ่งจะมาพูดคุยในรายการของเราครับผม แล้วรายการของคุณ
เอาแตงโมก่อนก็ได้ค่ะ
แตงโมเป็นยังไงครับ
ค่ะของแตงโมนะคะจะเป็นSuper Model ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือกระโดดเสนอหน้าก็คือเราจะนำศิลปินตัวน้อยๆของเราที่เข้ามาในค่ายของ Super Model Network คนใหม่ มาแนะนำให้กับผู้ชมรู้จักแล้วก็ฝากไว้ด้วยอะค่ะแล้วของเนยล่ะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ช่องของเนยนะคะ Super Model Network ช่อง 3 กระโดดเจาะแจ๊ะค่ะ
ค่ะ
พาเที่ยว พากิน อยากรู้เรื่องดารา หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อครับเช่นปาปารัสซี่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ เขาเรียกว่าหน่วยสอดแนมพิเศษค่ะ
ไม่ค่ะประมาณว่าสอดรู้
เด็กอยากรู้ไหมคะ เด็กกำลังโตค่ะ
อ๋อ อ๋อกำลังโตนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเออเราจะติดตามได้ยังไงอะคะถ้าเปิดไปช่อง7ช่อง9ไม่เจอเลยอย่างเงี้ยเราจะสามารถดูพวกเราได้ยังไงอะ
รับชมพวกเราได้ใน YouTube นะครับผมพิมพ์คำว่า Super Model Network นั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยช่องที่ทุกท่านต้องการจะดูหรือต้องอยากจะทราบนะคะค่ะและอีกหนึ่งช่องทางเหรอคะ
อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์ www.supermodelnetwork.com เท่านี้เอง
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราก็นำช่องของ Super Model Network มาแนะนำให้ท่านผู้ชมทราบกันแล้วนะคะยังไงก็ฝากความกรุณาติดตามดูด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงดาราศิลปิน แล้วก็ดาราสู่ดวงดาว หรือว่าอยากพากิน อยากไปเที่ยวหรือที่ไหนเนี่ย อย่าลืมนึกถึงเลยนะคะ
ครับผมจากนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้ง 3 คนแล้วนะครับผม
ค่ะ
พบกับพวกเราทั้ง 3 คนได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500